ท่านผู้ชมคะผู้ที่ชนะการประมูลโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องในครั้งนี้นะคะมากที่สุดเลยก็คือบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนหรือว่า เอ ซี อี ค่ะชนะการประมูลมาทั้งหมด สิบแปด โครงการด้วยกันนะคะเสนอขายไฟให้รัฐนะคะทั้งหมด ห้าสิบ เมกะวัตต์ค่ะโดยเป็นโรงไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพทั้งหมดเลยนะคะก๊าซชีวภาพจากพืชพลังงานและโรงไฟฟ้านั้นก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรราชบุรีเชียงรายและบุรีรัมย์ค่ะซึ่งก็จะมีวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดนั้นๆนะคะที่เข้าถือหุ้นไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในโรงไฟฟ้าชุมชนโดยทาง เอ ซี อี นะคะเขาเตรียมเงินลงทุนไว้ทั้งสิ้น ประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทค่ะที่จะเดินหน้าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนครั้งนี้คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พาท่านผู้ชมนะคะไปคุยกับกรรมการบริหารของ เอ ซี อี กันนะคะคุณธีรวุฒิทรงเมตตา คุณธีรวุฒิคะข้อเสนอที่ เอ ซี อี เนี่ยให้กับชุมชนเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
นอกเหนือจากเรื่องราคานะครับแล้วก็เทคนิคที่เราผ่านมาเนี่ยในด้านชุมชนเนี่ยเราก็มีการเสนอในเรื่องของผลประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับครบวงจร สามร้อยหกสิบ องศานะครับโดยเริ่มจากเรื่องของตัวเทคโนโลยีการเกษตรที่เราเสนอให้ทางชุมชนนะครับก็ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยก็คือเราส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการโดยเริ่มจากหนึ่งคือเราก็ เริ่มจากต้นกล้านะครับที่เราพัฒนาแล้วก็นำไปให้ชุมชนเนี่ยปลูกพืชพลังงานพวกนี้เพื่อนำกลับมาขายให้กับทางโรงไฟฟ้าและระหว่างที่ต้นไม้เหล่านี้หรือต้นกล้าเหล่านี้โตในไร่ของเขานะครับเราก็จะมีบริการวิเคราะห์เรื่องพื้นที่เพาะปลูกของเขาแล้วก็ปัญหาที่อาจจะเกิดกับพืชของเขาอันนี้เราก็จะใช้เทคโนโลยีของโดรนที่ไปบินแล้วก็เก็บข้อมูลมาแล้วก็ใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับเก็บข้อมูลมาแล้วก็นำไปประมวลผลนะครับแล้วก็ผลเหล่านี้ก็จะโชว์ในแอปพลิเคชันมือถือที่เขาดาวน์โหลดไว้นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเขาก็จะสามารถรู้ได้จากมือถือเลยว่าสมมติเขาปลูกไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้พืชของเขาเนี่ยโตตามที่คิดไปไหมแล้วก็มีปัญหาอะไรก็จะทำให้เขาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ก็จะทำให้ผลผลิตของเขาต่อไร่นะครับสูงขึ้นกว่าปกติก็จะทำให้เขาได้รายได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยพอมาถึงขั้นตอนที่จะต้องใกล้เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเวลาที่เหมาะสมกับการเก็บเกี่ยวเขาคืออะไรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูงที่สุดแล้วก็เรามีการพัฒนาตัวรถเก็บเกี่ยวนะครับพืชพลังงานเหล่านี้มันจะสามารถลดคอสในการเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรได้ก็จะทำให้เขาได้มาร์จิ้นที่สูงขึ้นเช่นเดียวกัน
อืม อืม ที่บอกว่ามีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นโดรนทางการเกษตรหรือว่าการวิเคราะห์พืชผลทางการเกษตรตรงนี้เนี่ย เอ ซี อี เป็นผู้ลงทุนให้กับทางชุมชนใช่ไหมคะ
ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยคือเราให้บริการตัว Crop Analytics แล้วก็ตัว Management Service เนี่ยเราให้บริการฟรีตลอดอายุโครงการเลยครับ
ฟรีเลย
ใช่ครับ
นอกจากเทคโนโลยีใหม่ๆที่นำมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนำไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าชุมชนแล้วเนี่ยยังมีสิ่งอื่นๆที่มอบให้กับชุมชนไหมคะ
นี่ครับก็มีด้านสาธารณสุขนะครับอันนี้เราก็จะมีจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพให้แก่ชาวบ้านในชุมชนรอบโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์กีฬาเครื่องออกกำลังกายก็สาธารณสุขนะครับด้านสาธารณูปโภคเราก็จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมถนนที่ใช้สัญจรในชุมชนรอบๆโรงไฟฟ้านะครับให้มันดีขึ้นให้ได้มาตรฐานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ด้านการศึกษาเราก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับคนในชุมชนแล้วก็มีการจัดทำศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชพลังงานให้กับคนในชุมชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้านอาชีพก็จะมีอย่างที่เรียนก็คือจัดหากล้าพันธุ์ที่เหมาะสมกับการปลูกในแต่ละพื้นที่เพราะแต่ละพื้นที่ก็อาจจะเหมาะกับพืชคนละชนิดแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรเขาปลูกครับแล้วก็มีการแจกปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพให้เกษตรกรในชุมชนด้วยเพื่อที่ว่าน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็จะช่วยปรับปรุงสารอาหารในดินครับก็จะทำให้ผลผลิตของพืชพลังงานของเขาเนี่ยต่อไร่ก็จะได้ดีขึ้นด้วยครับด้านวัฒนธรรมเราก็มีการสนับสนุนด้านทนุบำรุงบูรณะและซ่อมแซมศาสนสถานที่สำคัญในชุมชนนั้นๆนะครับแล้วก็ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นในแต่ละชุมชนด้วยครับผม
ค่ะ อืม คุณธีรวุฒิคะฟังคุณบอกแบบนี้แล้วเนี่ยเกษตรกรได้ประโยชน์เป็นอย่างมากทีเดียวแต่ว่าราคาเสนอขายไฟที่ เอ ซี อี เนี่ยเสนอขายไฟให้รัฐในราคาต่ำ จะเกิดปัญหาการมากดราคารับซื้อไม้โตเร็วพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรไหมคะ
ราคารับซื้อของเราตั้งโครงการนี้มันมีมาตั้งแต่สองปีกว่าๆแล้วครับที่แล้ว
สองปีค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ตอนเริ่มต้นกับปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางนะครับ
อืม
ในเรื่องของราคารับซื้อเนี่ยเราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบันเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงราคารับซื้อที่เราตอนแรกไปตกลงกับแต่ละชุมชนไว้แต่เรื่องราคาการรับซื้อเนี่ยเราไม่ได้ไปเปลี่ยนชุมชนนะครับก็เป็นราคาที่เราคุยกับเขาไว้ตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะ เมื่อเทียบราคาที่ขายไฟให้รัฐกับราคาที่ต้องมารับซื้อไม้โตเร็วจากเกษตรกรมาลงทุนสร้างโรงไฟฟ้ามันคุ้มกันไหมบางคนเนี่ยปรามาสว่าทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ขายใบอนุญาต
เราคงไม่ขายใบอนุญาตแน่นอนที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยขายใบอนุญาตเลย เราประมูลมาเพื่อที่ว่าเราจะได้สร้างแล้วก็ผลิตไฟฟ้าจริงๆนะครับเนื่องจากเรามีประสบการณ์ในการสร้างโรงไฟฟ้ามาหลายโรงมาก
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เลยมีโน้ตฮาวตรงนี้แล้วก็มีเรื่องของ economy of scale
อืม
ก็ทำให้เราลดต้นทุนในการสร้างโรงไฟฟ้าได้ ในเรื่องของ operation โอ แอนด์ เอ็ม เราก็มีประสบการณ์มานานเช่นเดียวกันก็ทำให้ โอ แอนด์ เอ็ม ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพลดต้นทุนในเชิง โอ แอนด์ เอ็ม ได้เช่นเดียวกันสำคัญที่สุดคือเรื่องของตัวเชื้อเพลิง feedstock เราอยู่ในธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมมานานมากนะครับทำให้เรามีประสบการณ์
เอาว่าวันนี้ เอ ซี อี ยืนยันว่าเดินหน้าลงทุนโรงไฟฟ้าชุมชนแน่นอนนะคะ
ครับถูกต้องครับ